แล้วก็ สวัสดีเพื่อนชาว YouTube ด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอน อะไรล่ะ การ เขียนโปรแกรม ยังไงเขาเรียกว่าอะไรวะ ก็คือแบบว่า ให้กรอกข้อมูลลงใน text box text box ที่หนึ่งเป็นอันนี้ text box ที่สองเป็นอันนี้ อันนี้ อันนี้ ไปเรื่อยๆสุดท้ายกด button ในโปรแกรมก็จะกดปุ่มนี้ให้นะครับ โอเคมาดูวิธีทำกันเลย ผมยกตัวอย่างกับเว็บนี้นะครับเว็บเติมเงิน ใช่ปะ เว็บเติม เงิน เว็บเติมบัตร TrueMoney นะครับ โอเค เครื่องค้าง อาจจะมีช้าบ้างนะครับเพราะว่าสแกนไวรัสอยู่เนาะ โอเค เปิด VB.Net ขึ้นมานะครับ ไวรัสเต็มเลยมั้ง โอเค ช่างมัน ระหว่างรอนะครับ ผมก็ ฝาก ช่องผมไว้ด้วยนะครับ จะมีสอนอะไรมากมายเลยนะ ก็ รวมกันการแคสโปรแกรม การ เขียนโปรแกรม แรกก็เป็นการใช้ Game Hacker การรูท โทรศัพท์ไซโปในลิน่า การ สร้างเกมนะครับแต่ว่า มันมีแต่แนะนำการสร้างเกม RPG Maker เนาะ ยังไม่ได้ทำคลิปสร้างเกมเกี่ยวกับโดยใช้โปรแกรมนั้นเลย CryEngine มาที่ ของเรานะครับ นั้นกดโปรเจกต์ โอเค ตั้งชื่อโปรเจกต์ครับ อะไรดีอ่ะ ชื่อไทยเลย login ยังไงดี login ไม่ใช่ TMT อะไร TMT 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 อะไรวะ TMT test อันนี้ text T E S T TMG test นะครับ โอเค รอสักครู่นะ อาจจะช้าหน่อย สแกนไวรัสอยู่เนาะ ขอดูแรมหน่อย สักครู่นะครับ มาแล้วมาแล้ว VB ของเรามาแล้วนะครับ มาที่ ขอดูแรมแป๊บนึง ขึ้นมาเท่าไหร่เนี่ย ผมจะออกแบบตัวโปรแกรมนี้ เป็น ดีกว่า ขอทำเป็นสองฟอร์ม ดีไหม เดี๋ยวฟอร์มเดียวนี่แหละ ฟอร์มเดียว แล้วก็ ช่องแรกต้องใส่รหัสบัตร TrueMoney ใช่ไหม ก็ text box 1อัน 2อัน 3อัน 4อันนะครับ 1อันโอเคเนาะ ก็ มาทำแบบนี้แล้วกัน text box text box ไหนที่นี่1อัน2อัน 3อัน 4อัน 4อันเนาะ โอเคเนาะ เดี๋ยวขอ ใส่ group box หน่อย ใส่ group box นิดนึง ได้แบบ ดูดีขึ้น โอเค ได้เลย นี่เลย นะ ขอใส่ label 1อัน 2อัน 3อัน 4อันนะ label 4อัน อ๋อสักครู่นะครับ โทรศัพท์เข้า โอเคต่อเลย ก็ ปรับ text box นิดนึง มันยาวๆหน่อย อ่า อ่า ทำใหญ่ๆนิดนึง จับให้มันกึ่งกลาง โอเค โอเคเนาะ คือ นิดนึง ตรงนี้ ตรงนี้ ชื่อกลุ่มเราอะไรดี ชื่อว่า ชื่ออะไรไม่ต้องใส่ ไม่ใส่โอเค ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่นะครับ เรื่องที่หนึ่ง ขอเข้าไปเลยนะ เอาเรื่องที่หนึ่งใส่ นี่นะ ทำไป โอเค อันที่สองใส่นี้แล้วกัน เข้าไปเลยแล้วกัน ง่ายดิ แนว วิธีนี้สามารถนำไปพัฒนาต่อได้นะ พัฒนาต่อได้หลายอย่างเลย นะ ลองเอาไปพัฒนากันเอาเองนะครับ ก็มาสอนกันไหม นะ โอเคเดี๋ยว ขอปรับท่อนใหม่ โอเค button ก็เป็นเติมเงิน เติมเงินละกัน โอเค ข้างล่าง ใส่อะไร เว้นไว้ทำไม ข้างล่างใส่เว็บเบราว์เซอร์ครับ มา นะ เว็บเบราว์เซอร์ โอเค โอเค ขอลอง คลิกที่เว็บเบราว์เซอร์นะครับแล้วก็มาที่ URL ไปก๊อปลิงก์ตัวนี้มานะครับ วาง Enter แล้วลอง start debugging ดูนะครับ สักครู่นะฮะต้องลืมกด save เมื่อกี้ ทำใหม่ โอเค รอดูหน้าเว็บมันนะฮะ นานจัง นี่ไงได้แล้ว นี่ไง เห็นไหม ได้แล้ว ก็โอเค ต่อไป ก็ เริ่มเขียนโค้ดกันเลย ดับเบิลคลิกที่ button ถูกแล้ว button นะครับ พิมพ์ว่า เว็บเบราว์เซอร์ โอ้ช้าจังเลย เว็บเบราว์เซอร์หนึ่ง dot อะไรวะ ลืมแล้ว สักครู่นะครับ เอาละครับก็ ต่อกันเลย เว็บเบราว์เซอร์หนึ่ง document ขึ้นมาสิ document dot get อะไรนี่ แล้วก็ วงเล็บเปิด ฟันหนู สองตัวไม่ปิด แค่นี้ก่อนเรามาดูที่เว็บ ของเรานะครับ มาคลิกที่ ช่องใส่เลข TrueMoney นะครับคลิกขวากดตรวจสอบ เรามาดูที่ตรงนี้ input name input อะไรเนี่ย เรา ไม่เอาตรงนี้นะครับเราไม่เอา name เราไม่เอา text แต่เราจะเอา id id เท่ากับ input underscore p m m ขีด password นะครับ ก็มา มาใส่ตรงนี้ โอเค จากนั้น ทำอะไรจากนั้นก็ ยังไง อยู่ข้างในนี่สิ set ใช่ปะ ไม่ใช่หรอ ดูวงเล็บทิ้งนะครับ เราไม่ใช้วงเล็บ ลืมอีกแล้ว สักครู่ มาต่อ นึกออกแล้วก็ ใส่ วงเล็บ อย่างนี้ แล้วก็จุดแล้วก็เสร็จ โอเคอันนี้ แล้วก็ วงเล็บ อันหนึ่งของตัวแล้วก็ อะไรวะที่มัน เป็นค่านั้นอ่ะ จำไม่ได้ เขียนไงวะลืม ในนี้มันก็มีบอก นี่ ตัวเนี้ย y อะไรหาไม่ออก ใส่ตามเลยนะ จากนั้น ก็ dot ไม่ได้ dot ก็ text box 1 dot text ปิด แล้ว ต่อไป เป็นของ text box ที่2นะครับ name text box ที่2เขียนเหมือนเดิมเลย web browser 1 dot document dot h เหมือนเดิมนะครับ เราก็ไปหาที่เว็บ ที่ช่องที่2นะครับแล้วก็ ตรวจสอบ แล้วก็มาดู ว่า id เท่ากับนี่ ก๊อปมา ใส่เหมือนเดิมแล้วก็พิมพ์เหมือนเดิม อันนี้แหละจำไม่ได้ ทำไมถึงจำไม่ได้จำไม่ได้จริงๆนะ แล้วก็ text box 2 text text box 2 dot text โอเค ไม่ได้วงเล็บนี่หว่า ดีก็มาดีกว่า นะมีกี่อันนะ1 2 3 4ใช่ไหม1 2 3 สุดท้าย4โอเค แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น3 3ตรงนี้ก็เป็น4ส่วนตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนนะ ก็ ดู ได้อันนี้2อ๋อมันเรียงอย่างนี้เอง เข้าใจละ มันเรียงนะครับ2อันนี้ก็ต้องเป็น3แหละ3ใช่ไหม ใช่เปล่า อ๋อใช่ นะครับ โอเค ก็ เมื่อครบ text box ทั้ง4อันแล้ว ทำอะไรต่อ มาที่ button สิใช่ไหม ที่ button button ID อะไร ดีนี่ นะเอาไว้ก่อนเลย โอเค button ไหนถูกแล้ว ไม่ใช่ ผิดอัน button นี้ ตรงนี้นะครับ เข้ามา พิมพ์ต่อว่า อะไรวะ เดี๋ยวนะสักครู่นะ ขอกินน้ำก่อนแป๊บนึง กินน้ำก่อนนะ เอาเลย ก็ เราก็ตรงนี้มาดีกว่าจะได้ไวๆ ตัวนี้ของ button นะ ตรงนี้มันไม่ใช่ลบทิ้งนะครับ ให้พิมพ์ว่า inv อันเนี้ย ข้างในวงเล็บนี้เป็น C L I L C I C L I C K คลิกถูกป่าวะ ไม่หรอก เอาก็ตัวนี้ เนี่ย นะ เข้าไป มาใส่ตรงนี้นะครับ ลองรันดูซิ ถ้าเกิดไม่ได้ก็คือ เขียนคำว่าคลิกผิด นะ ไม่แน่ใจ กี่หลักวะ2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ชื่อก็ปึ๊บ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  กดปึ๊บ ได้ ได้นะครับ แล้วว่าก็มาที่ยืนยัน ตรงนี้ข้างล่างเห็นไหม มันได้ จะกรอกข้อมูลให้เลยอ่ะ อันนี้ไม่ผิด F5 แบบนี้ ปุ๊บเห็นไหม มันกรอกข้อมูลให้อ่ะ ใจเนาะ ขอ มันต้องกำหนด พิมพ์ได้แค่11หลัก ไม่14หลัก text box หนึ่งเนี่ย ทำไงวะ นะ ดูโค้ดแป๊บจำไม่ได้จำคำสั่งไม่ได้ สักครู่นะครับ โอเค ต่อเลยผมได้ เมื่อกี้ผมได้เขียนโค้ด ให้ text box หนึ่ง นี่นะครับ text box หนึ่งสามารถ พิมพ์ได้แค่ตัวเลขเท่านั้นนะครับ โค้ดนี้นะฮะ จดไป นะครับ อีกอย่างหนึ่ง ผมจะ ให้โปรแกรมนี้ ให้จบก่อนนะ ค่อยทำอีกคลิปนึงงาน ลองรันดู ตอนนี้ผมเป็นภาษาไทยนะ นี่นะ มันจะพิมพ์ใบตัวเลขเท่านั้นเห็นไหมเรียงมาตัวเลขเท่านั้น โอเคก็ ใส่ตัวเลข ปั๊บปั๊บ ใส่ตัวเลข แต่มันกี่ตัว ใส่เลย ยังไงมันก็อันนี้แล้ว ใส่เกินไม่ได้เห็นไหม ต้องใส่กี่หลักพอดีว่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14โอเคลองกดเห็นไหมก็ เนี่ย เบื้องต้นแต่ว่าปุ่มเนี้ย คือ ว่า มันหานี่ไม่ได้จริงๆอ่ะ มันหาไม่ได้อ่ะ หา ID เนี่ยไม่ได้ ไม่งั้นก็ทำแบบกดปุ่มเดียว ไม่ต้องยืนยัน ง่ายดี ก็ได้เลยนะแต่ อันนี้มันหา ID ไม่ได้ เนี่ย มันไม่มี ID บอก นะ false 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 fail false มันไม่มีจริงๆมันไม่บอก ID ให้ นะครับ ก็ นี่ อันนี้เปล่า แต่อันนี้มันเป็น ช่างมันเถอะครับ แต่ก็ช่างมันเถอะครับโอเคก็ นี่นะฮะหน้าตาโปรแกรมก็เป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าเราจะ ขอลองอะไรอย่างนี้นะครับ เบราว์เซอร์หนึ่ง โอเค โปรแกรมขึ้นมา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ไม่ได้ เพราะเรามองไม่เห็นไอ้ตรงนี้ข้างล่างถ้าเกิดหา ID button นี้ได้นะครับ หา ID button นี้ได้ เราก็จะอันนี้นะ เราก็มาทำอันนี้ ปิดตรงนี้ไปนะครับในเบราว์เซอร์ปิดไปเลย แล้วก็ ทำให้พอกด button ปุ๊บ แล้วก็เด้ง อันนี้มาเด้งอะไรอะเด้ง message box ขึ้นมา เด้ง message box ขึ้นมาแล้วก็ ถามว่า กดโอเคไหมกดโอเคยืนยัน button นี้ไหมหรือไม่อะไรเงี้ย โอเคเนาะ หวังว่าทุกท่านคงจะเข้าใจนะครับ ก็ โอเค23 นาทีแล้วนานมาก ก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับก็ ฝาก ช่องผมไว้ด้วยนะฮะ ชอบใจอะไรยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ก็มีสอนเยอะนะ ก็เป็นความรู้สำหรับพื้นฐานเลย ถ้าแบบว่า กำลังฝึกหรือหัดทำอะไรเงี้ย ก็ ลองทำมันดูได้นะครับ มีแคสโปรด้วย นะ โอเค ก็ แค่นี้แหละ สอนแค่นี้แหละ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ